ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าโลกชวนให้แตกแยกง่าย ใจระวูบไหวๆ และเรื่องเล็กๆ บานปลายเป็นเรื่องใหญ่ Podcast นี้คือสิ่งที่คุณตามหา ผมจะพาคุณออกจากความวุ่นวายให้กลับสู่แกนกลางที่นิ่ง ทำงานร่วมกับความต่างได้อย่างปลอดภัย วางแผนเผื่อก่อนเหตุ และยึดสมอของตัวตนให้มั่น แล้วคุณจะรู้สึกชัดเจนขึ้นว่าชีวิตยังอยู่ในมือเรา
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Strategic Man Podcast พบกับผม ดอกเตอร์หนุ่ย Strategic Man วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือท่าแร่ที่นำแสดงโดยคุณจิรายุตังศรีสุข หรือ James จิ ภาพยนตร์ท่าแร่พาเราเข้าไปยืนกลางชุมชนคาทอลิกเก่าแก่ในสกลนครที่ซึ่งความเชื่อดั้งเดิมกับพิธีทางศาสนาสมัยใหม่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีชั้นเชิง กระทั่งบางสิ่งบางอย่างจากอดีตกลับมาเคาะประตูในวันนี้ แรงกลัว ความระแวง และคำถามต่อศรัทธาถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง แต่แทนที่จะจบด้วยความแตกหัก เราเห็นผู้คนค่อยๆตั้งหลักใจ หันหน้าเข้าหากัน และวางกติกากลางเพื่อผ่านคืนยากๆไปด้วยกัน สิ่งที่ผมอยากชวนคุณเรียนรู้ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติ แต่คือทักษะธรรมดาที่ใช้ได้จริงตั้งแต่ครอบครัวทำงานร่วมกันได้ แม้คิดไม่เหมือนไปจนถึงการดูแลอารมณ์ตัวเองในวันที่ข่าวร้ายเข้ามาเป็นระลอก เรื่องแรกต่างศรัทธาแต่ไปด้วยกันได้ ยามเมื่อชุมชนเผชิญภัย คนหนึ่งพกบทสวด อีกคนพกพิธีพื้นบ้าน บางคนถือเหตุผล แต่อีกหลายคนถือความทรงจำของบรรพบุรุษต่างเครื่องมือ แต่เป้าหมายเดียวกันคือปกป้องชีวิตคนของเรา สิ่งนี้สอนเราอย่างเรียบง่าย ว่าเวลาวิกฤตให้เลิกตั้งคำถามว่าใครถูกกว่าแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรพาเราไปถึงเป้าหมายเดียวกันในชีวิตจริง ลองนึกภาพครอบครัวที่พ่อแม่ชอบวางแผนตามหลักวิทยาศาสตร์แต่คุณยายเชื่อเรื่องฤกษ์ยาม หากยังเถียงกันเรื่องความถูกบ้านจะไม่เริ่มเสียที แต่ถ้ากลับมาที่เป้าหมายร่วม เช่น ทำให้ลูกน้อยหลับสบาย ไม่ร้องกลางคืน เราจะพบว่าทั้งสองวิธีผสานกันได้ ตั้งเวลาป้อนนมตามหลักแพทย์ แล้วปลอบด้วยเพลงที่ยายร้องเป็นประจำ บ้านได้ทั้งความสบายใจ และมีหลักฐานรองรับ อีกเคสคือเพื่อนร่วมทีมสองคนคนหนึ่งเชื่อข้อมูล คนหนึ่งเชื่อประสบการณ์ลูกค้า ถ้าตั้งโจทย์ร่วมว่าภายใน สิบสี่ วัน ต้องลดคำขอคืนเงินให้ได้ครึ่งหนึ่ง เราจะเลิกโต้กันว่าใครฉลาดกว่า แล้วเริ่มหยิบสิ่งที่ work จริง จากทั้งสองฝั่งมาผสมจนเกิดทางออก เป้าหมายร่วมคือสะพานข้ามความต่าง เมื่อเขียนมันไว้บนกระดาษเดียวกัน ความต่างจะกลายเป็นทรัพยากร ไม่ใช่กับระเบิด เรื่องที่สอง ปิดบัญชีอดีตก่อนมันจะวนกลับมา เรื่องราวในท่าแร่สะกิดเราให้ระวังเงาที่ทอดมาจากอดีต บางครั้งไม่ใช่เหตุการณ์วันนี้ที่ทำให้เรากลัว แต่เป็นรอยแผลที่ยังไม่ได้เย็บปิด จากเมื่อวานความรู้สึกค้างคาเหล่านี้ถ้าไม่ถูกเอ่ยชื่อจะคอยรบกวนเราเงียบๆและพาให้ตัดสินใจผิดจังหวะในชีวิตจริง เช่น เรื่องชีวิตคู่ บางบ้านทะเลาะเรื่องเล็กๆอย่างแก้วที่ลืมเก็บ แต่จริงๆคือเรื่องใหญ่เมื่อสามปีก่อนที่ไม่เคยคุยกันให้จบความไม่มั่นคง ความไม่ถูกเห็น ถ้าเรากล้าพูดว่าฉันยังติดค้างใจเรื่องนั้นอยู่ แล้วนัดเวลาคุยเพื่อปิดบัญชี อย่างเป็นเรื่องเป็นราว แล้วตกลงกันว่าจะขอโทษกันอย่างไรจะไม่หยิบมาเป็นอาวุธในอนาคต และจะแก้พฤติกรรมอย่างไร เรื่องเล็กวันนี้จะเลิกบานปลาย กับการทำงานก็เช่นกัน ทีมที่เคยเจ็บกับโปรเจกต์ล้มมักกลัวเริ่มทุกครั้งที่มีงานใหม่ วิธีแก้คือให้คิดแบบนักบริหารความเสี่ยง คือถ้ามันล้มจะแก้อย่างไร หรือคิดล้มก่อนล้มจริง ใช้ภาษาบรรยายไม่ใช้ภาษาตัดสิน เช่น ตอนนั้นเราพลาดเพราะไม่มีขั้นตอนยืนยัน วันนี้เพิ่มแบบฟอร์มยืนยันหนึ่งหน้า ทุกอย่างจบด้วยกติกาใหม่ ไม่ใช่แผลเป็นเดิม อดีตไม่ได้ต้องการคำอธิบายยืดยาวเท่าการปิดบัญชีด้วยกติกาใหม่ เมื่อเย็บปิดแผลได้ ปัจจุบันจะหายใจสะดวกขึ้นทันที เรื่องที่สาม บทบาทชัดเท่ากับใจนิ่ง ฉากวิกฤตในชุมชนจะดูละล้าละลังทันที ถ้าไม่มีใครแน่ใจว่าใครทำอะไร แต่พอประกาศบทบาท ใครคุมพื้นที่ ใครประสานกับผู้นำ ใครดูแลเด็กและคนแก่ ความตื่นตระหนกก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะใจมนุษย์นิ่งได้เมื่อรู้หน้าที่ของตัวเองในชีวิตจริง เช่น ในบ้าน เราลองแบ่งบทบาทในเหตุฉุกเฉินเล็กๆ เช่น ลูกป่วยกลางคืน คนหนึ่งคอยวัดไข้และจดเวลา อีกคนเตรียมน้ำอุ่นและผ้าเช็ดตัว อีกคนประสานรถและโรงพยาบาล พอใครๆมีตำแหน่งบนกระดาน ความวุ่นวายจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่สอดประสาน ในงานช่างเล็กๆที่บ้าน เช่น ย้ายเครื่องซักผ้า ถ้าบอกให้ชัดว่าใครถอดสายใครปิดวาล์ว ใครยกและใครคุมสายไฟ หลายอุบัติเหตุจะไม่เกิด เพราะความชัดเจนคือเครื่องดับความเสี่ยงชั้นดี บทบาทชัดคือยาสงบใจในทุกสมรภูมิ ตั้งคำถามนี้ก่อนเริ่ม ฉันรับผิดชอบอะไร คนไหนอนุมัติ ใครให้คำปรึกษา ใครต้องรับทราบ เรื่องที่สี่ พิธีเท่ากับรูทีนที่พาใจกลับ ชาวบ้านในท่าแร่ใช้พิธีกรรมเพื่อดึงใจกลับจากความกลัว จังหวะหายใจ กลิ่นเทียน แสงสลัว เพลงสวด ทั้งหมดคือเครื่องมือทางประสาท สัมผัสให้ร่างกายรู้สึกปลอดภัย พอที่จะฟังเหตุผลอีกครั้ง สำหรับชีวิตเรา พิธีส่วนตัวไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่รูทีน หกสิบ วินาทีก่อน เรื่องยากหายใจเข้ากลั้นผ่อนออกแบบ สี่ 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 ทำ สามถึงห้า รอบ ยึดคอไหล่สองครั้ง อ่านเป้าหมายหนึ่งบรรทัด แล้วค่อยเดินเข้าไปในห้องนั้น คุณจะพบว่าร่างกายยอมให้ใจทำงานมากขึ้น ในชีวิตจริง ก่อนคุยเรื่องเงินกับคู่รัก ใช้พิธีเล็กๆนี้จะลดการถกเถียงอย่างไม่มีทิศทางได้มาก หรือก่อนโทรหาเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ พิธีเดียวกันจะเปลี่ยนโทนเสียงของคุณจากป้องกันตัว เป็นสร้างทางออกร่วม พิธีเล็กๆทำหน้าที่เป็นสะพานจากอารมณ์สู่เหตุผล อย่าประเมินหนึ่งนาทีต่ำเกินไป มันช่วยทั้งวันของคุณได้จริง เรื่องที่ห้า เคารพความต่างแต่ตั้งกติกาความปลอดภัยร่วมกัน ในภาพยนตร์ผู้คนยืนต่างศรัทธาแต่แชร์กติกาพื้นฐานเดียวกัน จะทำอะไรที่ไหนเวลาใด ใครมีสิทธิ์ทำไม่มีสิทธิ์ทำ เพื่อกันไม่ให้เหตุบานปลายในชีวิตจริง เช่น ในครอบครัว ลองตั้งดูและดนของครอบครัว เช่น ถกได้เต็มที่แต่ไม่ตะคอก ไม่ประชด ไม่ขุดอดีต และทุกข้อเสนอที่กระทบเงินเกิน X บาท ต้องคุยกันก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กติกาเหล่านี้คือรั้วที่ไม่ได้ขังใคร แต่กันเราออกจากเหว หรือในคอนโด หรือชุมชนเล็กๆ ข้อพึงปฏิบัติ เช่น งดส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่ม หรือห้ามใช้พื้นที่ส่วนกลางเกินเวลาที่กำหนด ทำให้คนแปลกหน้าจำนวนมากอยู่ร่วมกันได้อย่างน่าประหลาดใจ ความต่างอยู่ร่วมกันได้ด้วย ขอบเขตที่ชัดและเท่าเทียม เขียนไว้ให้เห็น วางไว้ให้จำ แล้วใจจะสบายลงเอง เรื่องที่หก ใจพัง ใช้ร่างกายพากลับก่อน คืนที่ข่าวร้ายระลอกแล้วระลอกเล่า ร่างกายจะสลับเข้าสู่โหมดสู้หรือหนีโดยอัตโนมัติ ในภาพยนตร์เราเห็นอาการที่ค่อยๆสงบลง เมื่อคนหันมาจับลมหายใจจังหวะก้าวและการสัมผัสที่ปลอดภัยในชีวิตจริง เมื่อหัวใจเต้นแรงมือสั่นปากแห้ง อย่าพยายามสั่งใจให้หยุดให้สั่งร่างกายแทน หายใจแบบ สี่ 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 หกถึงแปด รอบ เดินช้าๆ สอง นาที จิบน้ำหนึ่งแก้ว แล้วจึงเริ่มคุย เริ่มตัดสินใจ การตอบสนองจะนุ่มลงอย่างชัดเจน หรือพ่อแม่ที่เจอลูกดื้อ ประจวบกับงานล้น ให้ทำปรับร่างกายก่อนที่คิดจะลงโทษหรือบ่น คุณจะพบว่าคำพูดเปลี่ยนจากยิงใส่เป็นเชิญชวนให้กลับมาและผลลัพธ์ต่างกันฟ้ากับเหว เวลาสติหายให้เรียกผ่านร่างกายก่อน หายใจเดินยืดนวดกอดแล้วค่อยใช้คำพูด เรื่องที่เจ็ด คิดก่อนผีมา หรือการบริหารความเสี่ยงในชุมชนที่เคยผ่านเรื่องร้าย การเตรียมการล่วงหน้าคือเครื่องมือในการอยู่รอด ไฟฉุกเฉิน เส้นทางสำรอง คนประสานเมื่อทำก่อน เหตุจริงจะเล็กลงเสมอ ในชีวิตจริงก็เช่นกัน เช่นในบ้าน ลองทำลองคิดแบบนี้ คือคิดก่อนล้มหรือบริหารความเสี่ยงแบบบ้านๆ กับเหตุที่มักทำให้ทะเลาะ คืนนี้จะนอนดึกเพราะงาน อาจทำให้คนอื่นหงุดหงิด ทางป้องกันคือแจ้งไว้ก่อน จัดสัญญาใจเรื่องแบ่งหน้าที่พรุ่งนี้ หรือในการเดินทางกับเด็กเล็ก ตั้งแผน A B C เช่น A คือเที่ยวกลางแจ้ง B คือฝนตกย้ายเข้าพิพิธภัณฑ์ C ถ้าลูกป่วยมีร้านขายยาและคลินิกสำรองไว้ การเตรียมนี้ไม่ได้แช่ง แต่คือการรักตัวเองและคนของเราให้ดี ถามคำถามนี้เสมอ ถ้าเรื่องนี้ล้มมักล้มเพราะอะไร แล้วอุดรูนั้นก่อนเริ่ม เรื่องที่ แปด คนที่มีประสบการณ์คือครูชั้นดี ภาพยนตร์เรื่องท่าแร่ทำให้เห็นคุณค่าของผู้นำชุมชน คนเฒ่าคนแก่ และคนที่ผ่านโลกมานาน คำสั้นๆจากพวกเขาบ่อยครั้งช่วยประหยัดเวลาเราเป็นเดือน ในชีวิตจริงเมื่อเริ่มธุรกิจเล็กๆ อย่ามีเพียง Google กับความกล้า โทรหาพี่เลี้ยงที่เคยขายของเหมือนเรา แล้วคุยกับเขา ขอคำปรึกษาจากเขา สิบถึงสิบห้า นาที แล้วถามสักสามคำถาม เช่น พลาดอะไรบ่อยที่สุด อะไรที่ทำแล้วคุ้มสุด อะไรที่คิดว่าใช่ แต่จริงๆไม่ต้อง คุณจะได้ทางลัด และได้ราวเกาะใจ เวลาเหนื่อย ในเรื่องการดูแลสุขภาพ ถามนักกายภาพเทรนเนอร์รุ่นพี่ว่า ท่าไหนที่คนชอบทำผิดแล้วเจ็บเพียงหลบหลุมนั้น ความต่อเนื่องของคุณจะดีขึ้นอย่างน่าตกใจ ประหยัดอัตตา หรือตัวกูของกู แล้วคุณจะประหยัดเวลา ถามให้ถูกคน แล้วจดลงสมุดเล่มเดิมให้กลายเป็นคู่มือของคุณเอง เรื่องที่ เก้า เชื่อแต่ตรวจสอบศรัทธาช่วยไม่ให้ใจแตกแต่หลักฐานช่วยไม่ให้เราหลงทางนานท่าแร่ชวนให้เห็นว่าทั้งสองอย่างเดินร่วมกันได้ในโลกแห่งความจริงเช่นในงานขายคุณอาจเชื่อว่าคอนเทนต์แบบเล่าเรื่องได้ผลแต่ถ้าอัตราการซื้อจริงไม่ขยับก็ถึงเวลาปรับสูตรตารางโพสต์ชัดขึ้นภาพสินค้าให้ข้อมูลมากขึ้นหรือทดลองราคาหรือในครอบครัวเราเชื่อว่าปรับวินัยลูกด้วยการลดของเล่นได้ผลแต่ถ้าพฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลว่าใจเขายังไม่ถูกแตะต้องเปลี่ยนเครื่องมือเป็นชมเชิงพฤติกรรมที่อยากเห็นพร้อมกติกาเวลาเข้านอนเป็นต้นเชื่อเพื่อเดินต่อแต่ตรวจสอบเพื่อไม่เดินหลงถ้าตัวเลขและเสียงของคนจริงบอกอีกทางให้ใจยอมเรียนรู้ เรื่องที่สิบสมอของตัวตนคือเข็มทิศยามมืดท้ายสุดท่าแร่ย้ำว่าชุมชนไม่ใช่แค่ที่ตั้งมันคืออัตลักษณ์ร่วมที่ผูกคนหรือกลุ่มคนซึ่งกันและกันไว้แน่นเวลาไฟดับสมอนี้ดึงเรากลับมาใกล้กันและชี้ทิศทางว่าจะก้าวต่ออย่างไรในชีวิตส่วนตัว ผมชวนคุณตั้งค่านิยมสามคำที่เป็นสมอของคุณเอง อาจเป็นซื่อสัตย์รับผิดชอบเมตตา หรือกล้าใส่ใจเรียนรู้ แล้ววางมันบนโต๊ะทำงาน ติดหน้ามือถือ และอ่านก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ถ้าทางเลือกไหนตรงกับสามคำนี้มากกว่า นั่นแหละคือทางที่คุณจะไม่เสียใจในระยะยาว ในชุมชนเล็กๆของที่ทำงานตั้งสมอร่วมหนึ่งประโยค เช่น เราเลือกวิธีที่ปลอดภัยกับคน และซื่อสัตย์กับลูกค้าเสมอ แล้วเอามันเป็นกรอบตัดสินใจ เมื่อติดทางสองแพร่ง คุณจะรู้ว่าควรเอียงไปทางไหน สมอที่ดีทำให้เราไม่ถูกพายุพาไปไกลเกินจำเป็น แม้ลมแรงเรายังกลับเข้าฝั่งเดิมได้ สิบข้อจากภาพยนตร์ท่าแร่ไม่ใช่คาถาลึกลับ แต่เป็นเครื่องมือบ้านๆที่ประคองคนให้ผ่านคืน ยากๆเริ่มที่เป้าหมายร่วม ปิดบัญชีอดีต บทบาทชัด ใช้พิธีพาใจกลับ ตั้งกติกาความปลอดภัย ใช้ร่างกายนำสติก่อนคำพูด เตรียมเผื่อก่อนเหตุ พึ่งพาคนมีประสบการณ์ เชื่อคู่กับตรวจสอบและยึดสมอของตัวตนไว้แน่น วันนี้เลือกเพียงข้อเดียวที่ง่ายที่สุดแล้วทำทันที คุณจะเห็นว่าบ้านของคุณสงบขึ้น งานของคุณเป็นรูปขึ้น และหัวใจของคุณเหนื่อยน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าชอบ Podcast นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง